คอลัมน์คิดเหนือกระแส รัฐมนตรีที่ไม่ใช่รัฐมนตรง ในอดีตก่อนกาลนานมาแล้ว รัฐมนตรีของไทยเราจะเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ ประสบการณ์ที่ “ตรง กับบทบาทและหน้าที่ สามารถกำกับนโยบายและบริหารงานกระทรวงที่ได้รับมอบหมายเป็นอย่างดี ประชาชนสามารถยกย่องท่านเหล่านั้น ยกมือไหว้ท่านเหล่านั้นได้ด้วยความสนิทใจ และเมื่อติดตามผลการทำงานของท่านเหล่านั้น ก็จะมีเรื่องราวดีๆเชิงประจักษ์ให้เราชื่นชมได้ แต่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่ผ่านมา การแต่งตั้งรัฐมนตรีก็เปลี่ยนไป เรื่องความรู้ความสามารถของผู้ได้รับการแต่งตั้ง จึงไม่ได้มีความสำคัญเท่ากับมาตรการอื่นๆ ที่ผู้มีอำนาจของพรรคเป็นผู้กำหนด ทำให้เราได้รัฐมนตรีที่ไม่ใช่รัฐมนตรง คือเป็นคนที่ไม่ได้มีความรู้ความสามารถประสบการณ์ใดๆ ที่จะทำให้เราเชื่อได้ว่า เขาคนเหล่านั้นจะสามารถกำกับดูแลและบริหารกิจการของกระทรวงที่ได้รับมอบหมาย อันที่จริงแล้ว ประเทศไทยของเราไม่ใช่ว่าจะไร้คนเก่ง คนดีที่มีความสามารถจะเป็นรัฐมนตรีกำกับกระทรวงต่างๆ ที่มีอยู่ในประเทศไทย แต่ละบุคคลเหล่านั้นไม่ได้รับการเลือก ก็เพราะไม่ต้องตาต้องใจผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจของผู้มีอำนาจ หรือมีคุณสมบัติไม่ตรงตามมาตรการในการคัดเลือกของผู้มีอำนาจ ตามกฎหมายแล้ว การแต่งตั้งรัฐมนตรีเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรี แต่ในช่วง ยี่สิบ ปีนี้น่าจะไม่ใช่ ยิ่งรัฐบาลล่าสุดในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีชุดแรกหรือรัฐมนตรีชุดที่สอง ที่เพิ่งมีการปรับคณะรัฐมนตรีไป ผู้คนต่างก็ไม่เชื่อว่านายกรัฐมนตรีไม่น่าจะเป็นผู้มีอำนาจในการคัดสรรผู้ที่จะได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี จะเอาใครเข้าจะเอาใครออก จะให้ใครดำรงตำแหน่งใด น่าจะเป็นอำนาจของเจ้าของคอก หรือเจ้าของพรรคตัวจริง แม้จะไม่มีตำแหน่งใดๆในพรรค แต่ก็มีอำนาจเหนือทุกคนที่มีอำนาจในพรรค พิจารณาจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ก็มีการปรับคณะรัฐมนตรี และรายชื่อของรัฐมนตรีที่ถูกปรับออก การสลับตำแหน่งและรัฐมนตรีป้ายแดงที่เข้ามา ประชาชนก็มองว่าน่าจะเป็นไปตามความต้องการของผู้มีอำนาจคนนั้น อันที่จริงแล้ว ผู้ที่ลงสมัครรับเลือกตั้งนั้น เป็นการสมัครลงรับเลือกตั้งเป็นผู้แทนราษฎร ทำหน้าที่นิติบัญญัติคือออกกฎหมายและตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล แต่มีคนจำนวนมากที่หวังว่าจะได้เข้าไปเป็นรัฐมนตรี จะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงไหนก็ได้ โดยไม่ต้องคำนึงถึงความรู้ความสามารถ ขอให้ได้เป็นรัฐมนตรีก็พอ แต่ก็มีบางคนที่อาจจะต้องการเป็นรัฐมนตรีที่มีงบประมาณเยอะ มีอำนาจมาก การที่คนบางคนเจาะจงกระทรวงแบบนี้ ก็รู้ๆกันอยู่ว่าทำไมพวกเขาบางคนเหล่านั้น จึงเจาะจงกระทรวงบางกระทรวงโดยเฉพาะ ในระยะหลังที่พรรคการเมืองมีนายทุนผู้ร่ำรวยเป็นเจ้าของพรรค การคัดสรรรัฐมนตรีก็แปรเปลี่ยนไป ความรู้ ความสามารถและประสบการณ์ เป็นมาตรการรองรอง แต่มาตรการที่สำคัญมีในการทำให้คนบางคนได้เป็นรัฐมนตรีที่ไม่ใช่รัฐมนตรง เป็นเรื่องที่ทำให้เราไม่อาจจะได้รัฐมนตรีที่มีความรู้ความสามารถ และบางครั้งคนที่ได้ก็ไม่ใช่คนดีอีกด้วย มาตรการที่ว่ามีดังต่อไปนี้ หนึ่ง คนที่เป็นตู้ เอ ที เอ็ม ของพรรครับผิดชอบงบประมาณในการหาเสียง บางพื้นที่ดูแลสสในสังกัดจำนวนหนึ่ง จึงมีคำว่ามุ้งขึ้นมาภายในพรรค สอง คนสนิทของผู้มีอำนาจในการคัดสรร เป็นการให้ตำแหน่งเพื่อเอาไว้ใช้งานตามประสงค์ เป็นคนที่ผู้มีอำนาจตัวจริงต้องการตอบแทน หรือต้องการเอาไว้เป็นมือเป็นไม้ในการทำงาน สาม ผู้ที่มีอาวุโสในทางการเมือง หมายความว่าเป็นสสมาแล้วหลายสมัย ที่ผู้มีอำนาจมองเห็นแล้วว่าเป็นสสของพรรคมาหลายปีแล้ว ชนะเลือกตั้งมาหลายสมัยแล้ว สี่ ตัวตึงในการช่วยสร้างคะแนนให้กับพรรค ไม่ว่าจะเป็นการหาเสียงหรือการอภิปรายในสภา เมื่อเป็นเช่นนี้ เราจึงได้เห็นคนดีคนเก่ง คนมีประสบการณ์ได้เป็นรัฐมนตรี น้อยกว่าบางคนที่ไม่เก่ง ไม่ดี มีภาพลักษณ์เป็นคนสีเทาที่ไม่ได้ใสสะอาด บางคนเป็นแล้วก็เป็นอีก ในทุกรัฐบาล ไม่ว่าตัวเขาจะสังกัดพรรคไหน หรือจะมีพรรคอะไรเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล จนทำให้คนสงสัยว่าเขามีดีอะไร ทำไมถึงได้เป็นรัฐมนตรีในทุกรัฐบาล ในบางสมัยก็เจาะจงที่จะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงนั้นกระทรวงนี้ ถ้าหากไม่ได้ตามที่ขอก็แสดงความไม่พอใจ และหลายครั้งผู้ที่มีอำนาจในการคัดสรรรัฐมนตรีก็เกรงใจ จึงให้ตำแหน่งไปตามที่ขอ ทั้งๆที่ในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีในแต่ละสมัยนั้น ก็ไม่ได้สร้างผลงานอะไรที่เลิศเลอให้ประชาชนได้ชื่นชม มิหนำซ้ำ ในบางครั้งกลับทำเรื่องที่ไม่ดี ส่งผลเสียหายกับประเทศชาติ เรียกว่าเป็นรัฐมนตรีที่ความชั่วนั้นมีแต่ความดีไม่ปรากฏ เป็นที่สงสัยของประชาชนว่า ประเทศไทยขาดรัฐมนตรีคนดังกล่าวไม่ได้เชียวหรือ อันที่จริงแล้ว กฎหมายก็ไม่ได้ห้ามให้นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งคนที่ไม่ได้เป็นสสเป็นรัฐมนตรี ดังนั้นถ้าหากรัฐมนตรีเห็นแก่ประโยชน์ของชาติบ้านเมือง ไม่ได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนในการจะเลือกให้ใครเป็นรัฐมนตรี หรือไม่ได้เห็นแก่ประโยชน์ของพวกพ้อง ก็สามารถเชิญคนเก่ง คนดี คนมีประสบการณ์ ให้มาเป็นรัฐมนตรีบริหารบ้านเมืองตามความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เห็นแก่ประเทศชาติและประชาชน ในหลายประเทศเราจะเห็นรัฐมนตรีแต่ละกระทรวง เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ และประสบการณ์ตรงกับบทบาทภาระหน้าที่ในการรับผิดชอบ เช่น ได้เป็นทูตหรืออดีตทูตมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้ผู้พิพากษาหรืออัยการมาเป็นรัฐมนตรียุติธรรม ได้หมอมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข ได้ทหารมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหม ได้นักเศรษฐศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นนักปฏิบัติด้านการเงินเอกชน หรือเป็นอาจารย์เศรษฐศาสตร์ที่มีชื่อเสียง มีผลงานที่โดดเด่น มาเป็นรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ และในหลายประเทศ นอกจากจะเลือกรัฐมนตรีที่เป็นรัฐมนตรงแล้ว เขายังให้คนที่ผู้มีอำนาจเลือกมาได้แสดงวิสัยทัศน์ ว่าจะบริหารกระทรวงที่ตนกำกับอย่างไร ออกอากาศให้สาธารณชนได้รับรู้ รับฟัง ประชาชนก็ได้ร่วมในการตัดสินใจ โดยการแสดงออกว่าตอบรับคนที่ได้รับเลือกหรือไม่ ประเทศไทยเราการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีที่เป็นรัฐมนตรงมีน้อยมาก เพราะการจะเป็นรัฐบาลผสมจะมีการกำหนดโควต้ากระทรวงที่แต่ละพรรคจะได้ เมื่อได้กระทรวงมาตามโควต้าแล้ว ก็จะมาจัดสรรกันภายในพรรค ตามมาตรการที่กล่าวข้างต้น ความรู้ความสามารถประสบการณ์ไม่เกี่ยว เพราะถ้าจะเอามาเกี่ยวก็ไม่สามารถจะจัดสรรตำแหน่งได้ตามโควต้าที่ได้มา เราจึงได้รัฐมนตรีหลายคนที่ไม่มีความรู้ ไม่มีความสามารถที่จะกำกับดูแลและบริหารงานกระทรวงที่ได้รับมอบหมาย เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ต้องอาศัยข้าราชการประจำเป็นผู้ช่วยในการทำงาน เจอคนดีก็โชคดีไป เจอคนที่ประจบสอพอประเทศชาติก็จะตกอยู่ในอันตราย เพราะข้าราชการที่ทำงานเอาใจรัฐมนตรีเพื่อตำแหน่งเพื่ออำนาจ เพื่อผลประโยชน์ ก็จะย่อมทำทุกอย่างตามบัญชาของนักการเมือง และถ้าหากนักการเมืองฉ้อฉล และมีข้าราชการสอพอร่วมมือกับนักการเมืองฉ้อฉล ผลร้ายก็จะเกิดกับประเทศชาติ ประเทศไทยเราสูญเสียโอกาสในการพัฒนาเพราะธรรมเนียมปฏิบัติในการคัดสรรรัฐมนตรีที่เป็นมากว่า สามสิบ ปีเช่นนี้ เราจึงมีการพัฒนาล้าหลังกว่าหลายๆประเทศที่เคยตามหลังประเทศไทยเรามาในอดีต แต่บัดนี้หลายประเทศมีการพัฒนาล้ำหน้าเราไปแล้ว เราจะเอากันแบบนี้อีกนานไหมคะ คอลัมน์คิดเหนือกระแส